สวัสดีค่ะ อยู่กับปัดนะคะ ผู้แนะนำการลงทุนตราสารทั่วไป และตัวแทนประกันชีวิตของบริษัทกรุงไทยแอกซ่าประกันชีวิตจำกัดมหาชน วันนี้เราจะคุยกันในหัวข้อเรื่องประกันชีวิตแบบบำนาญของกรุงไทยแอกซ่าค่ะ ซึ่งกรุงไทยแอกซ่านะคะ ก็ได้มีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตแบบบำนาญบำนาญสมาร์ท 95 ไปเมื่อเร็วๆนี้นะคะ ซึ่งปัดเองก็ไปร่วมงานเปิดตัวด้วยนะคะ เปิดตัวยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ เรามาดูรายละเอียดกันค่ะ โดยประกันชีวิตแบบบำนาญนะคะ จะชื่อว่าประกันบำนาญสมาร์ท 95 โดยสามารถที่จะเลือกอายุที่จะเกษียณได้ค่ะ ลักษณะของประกันบำนาญสมาร์ทค่ะ เป็นประกันที่ยืดหยุ่น โดยเราสามารถที่จะเลือกรับเงินบำนาญได้ตั้งแต่อายุ 55 60 65 หรือว่า 70 ปีนะคะ นอกจากนี้ในการชำระเบี้ยประกันก็สามารถที่จะเลือกชำระแบบสั้น 6 ปี หรือว่าค่อยๆทยอยจ่ายชำระเบี้ยประกันเบาๆ จนถึง วันที่เกษียณอายุนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 55 60 65 หรือว่า 70 ปี ในส่วนของเงินบำนาญค่ะ ยิ้มรับเงินบำนาญสูงสุดถึงปีละ 30% ซึ่งผลประโยชน์บำนาญรวมสูงสุดถึง 840% โดยเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะคะ ก็หมายถึงเปอร์เซ็นต์ของจำนวนเงินเอาประกัน ซึ่งแต่ละแบบก็จะมีความแตกต่างกัน ตรงนี้เราก็จะต้องมีการคุยลึกในรายละเอียดค่ะว่าต้องการที่จะเป็นประกันบำนาญแบบไหนจะมีความแตกต่างกันนั่นเองค่ะ เกษียณอย่างมั่นใจโดยเงินบำนาญนะคะ รับยาวจนถึงอายุ 95 ปีนั่นเอง นอกจากนี้ค่ะ สมัครได้ง่ายๆทุกช่วงวัย ใครๆก็สมัครได้โดยไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพ ไม่ต้องตรวจสุขภาพนั่นเองนะคะ ก็สามารถที่จะสมัครได้ง่ายนั่นเอง เบี้ยประกันสามารถที่จะนำไปลดหย่อนภาษีได้สูงสุดถึง 300,000 บาท โดยเป็นไปตามเงื่อนไขของสรรพากรเลยค่ะ เราลองมาดูตัวอย่างประกันบำนาญกันค่ะ คุณณัชชานะคะ เป็นพนักงานบริษัทเอกชนนะคะ ชีวิตอิสระค่ะ ไม่อยากจะรอจนถึงอายุ 60 เรามาดูกันค่ะ คุณณัชชา ตอนนี้อายุ 35 ปี มีเป้าหมายที่จะอยากเกษียณก่อนอายุ 60 จึงเลือกประกันบำนาญสมาร์ท 95 เริ่มต้นรับบำนาญตอนอายุ 55 ปี โดยเลือกชำระเบี้ยประกันได้ทั้งแบบ 6 ปี หรือว่าทยอยจ่ายเบี้ยเบาๆจนถึงอายุ 55 ปีตารางผลประโยชน์ในการรับเงินบำนาญของคุณณัชชาก็จะเป็นรายละเอียดตามนี้เลยนะคะ ซึ่งตรงนี้ปัจจะยังไม่เจาะลึกในส่วนของรายละเอียดค่ะ ซึ่งเราก็จะมีให้เห็นว่ามีการรับรองการจ่ายเงินบำนาญ รับบำนาญจนถึงอายุเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้เป็นไปตามตัวอย่างของคุณณัชชา เราลองมาดูตัวอย่างที่2ค่ะ เลือกชีวิตอิสระที่ไม่ต้องเป็นภาระของลูก คุณเอกผู้จัดการบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งวัย 45 ปี เป็นหัวหน้าครอบครัวดูแลลูกสาววัยเรียนอายุ 12 ปี พร้อมพ่อแม่มีเป้าหมายเกษียณตามนโยบายของบริษัทที่อายุ 60 ปี จึงเลือกแบบบำนาญ Smart 95 แบบเริ่มรับบำนาญที่อายุ 60 ปี โดยเลือกชำระเบี้ยประกันภัยได้ทั้งแบบ 6 ปีหรือว่าทยอยจ่ายเบาๆจนถึงอายุ 60 ปีก็ได้ค่ะ และนี่ก็คือผลประโยชน์ตารางผลประโยชน์ของคุณเอกนั่นเองนะคะ ยังไม่เจาะลึกเช่นกันนะคะ ตัวอย่างที่ 3 ค่ะ จะเริ่มชีวิตอิสระตอนไหนก็เลือกได้ โดยคุณนิดนะคะ เจ้าของร้านอาหารวัย 50 ปี และเป็นคุณแม่ของลูกชายวัย 15 ปี มีเป้าหมายเกษียณจากการทำงานที่อายุ 65 ปี ด้วยการเป็นทำงานอาชีพอิสระไงคะ ก็เลยอยากจะเกษียณยาวขึ้น จึงเลือกแบบประกันบำนาญ Smart 95 โดยเริ่มรับเงินบำนาญที่อายุ 65 ปีค่ะ และเลือกชำระเบี้ยประกันแบบ 6 ปี หรือว่าจะทยอยจ่ายจนถึงอายุ 65 ปีก็ได้ นี่ก็จึงเป็นผลประโยชน์ของคุณนิดนะคะ เจ้าของกิจการส่วนตัวธุรกิจส่วนตัวก็สามารถที่จะมีเงินบำนาญได้เป็นของตัวเองค่ะ หรือจะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ ชีวิตอิสระรอได้เพราะไฟการทำงานยังไม่ดับนะคะ โดยนายแพทย์ทศพลค่ะ อายุ 63 ปี ซึ่งส่วนใหญ่จะเกษียณไปแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าท่านเป็นนายแพทย์นะคะ ยังมีความรู้ความสามารถด้วยความเชี่ยวชาญของท่านค่ะ และความรักในอาชีพจึงยังคงเป็นแพทย์เฉพาะทางประจำโรงพยาบาล ได้ตั้งเป้าหมายเกษียณอายุไว้ที่ 70 ปี จึงเลือกประกันชีวิตแบบบำนาญ Smart 95 แบบเริ่มรับเงินบำนาญที่อายุ 70 ปีค่ะ โดยเลือกชำระเบี้ยประกันได้ทั้งแบบ 6 ปี หรือว่าทยอยจ่ายจนถึงอายุ 70 ปีก็ได้นะคะ และนี่ก็จะเป็นตารางผลประโยชน์ของท่านนายแพทย์ทศพลค่ะ เราจะเห็นได้ว่าตารางผลประโยชน์นะคะ ก็จะมีรายละเอียดในเรื่องของจำนวนเงินเอาประกัน งวดที่รับเงินบำนาญ ซึ่งตรงนี้ถ้าหากท่านไหนสนใจสามารถที่จะทักเข้ามาคุยกับปัดเพื่อที่จะขอเป็นข้อเสนอตารางผลประโยชน์ของแต่ละท่านได้นะคะ ทักหาปัดตัวแทนประกันชีวิตของกรุงไทยแอกซ่าตามรายละเอียดดังนี้ได้เลยค่ะ